สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ด้านนอกเนาะเป็นแบบ vlog นะคะวันนี้ก็จะมาปาร์ตี้ค่ะ ก็เป็นบ้านลูกพี่ลูกน้องนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการไปทำ เตรียมเมนูกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้เริ่มทำแล้วนะทุกคนก็จะเริ่มจากการหมักหมูเพื่อเอาไปย่างก่อนนะ ก็วัตถุดิบก็มีดังนี้ค่ะ อันนี้หมูเป็นหมูสันคอหมูนะคะ แบบแล่มาแล้ว แล้วก็มีเจ้านี่ที่เรียกได้ว่าผงชูรส เอ๊ะรสดีหรือผงชูรส เออรสดีรสดีอ่ะทุกคน มันคือรสดีนะ ซอสฝาเขียวที่เขาไม่ได้จ่าย ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม สูตรเข้มข้น น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว เพราะไม่รู้จะใช้อะไรเลยเอาสองอัน มีอันนี้รากผักชีกับกระเทียม แล้วก็มีพริกไทย เม็ดพริกไทยที่ตำแล้ว เนี่ยทุกคนมันตำแล้วนะ เพราะตำรอก็เลยอย่างนี้ ขอพูดตามตรงว่าอัตราส่วนไม่มีอัตราส่วนใดๆเลย ไม่มีเลยทั้งสิ้น กะล้วนๆอันนี้ก็
ใส่มั่ว
ใช่ไหมนะใส่มั่ว
ๆใช่
จบ อันนี้ก็ตำพริกไทยรอไว้แล้วก็เอารากผักชีใส่ลงไปแล้วค่อยๆตำค่ะ เลื่อนกล้องเข้ามาได้นะคะ
ทุกคนตอนนี้พี่เอิร์ธไม่ได้ตำเองนะเป็นคนตำให้เพราะพี่เอิร์ธหมดแรง
ไม่ไหวแล้วทำแบบเลยละกันไป เดี๋ยวตรงนี้จะทำแบบเอา พี่พีคไหวเหรอ
เอ้ยอย่าลืมไปบอกด้วยนะว่าใส่กระเทียมอะไรเงี้ย
ตอนนี้ก็เริ่มใส่กระเทียมแล้วไปตำให้แหลกรวมกันเลยนะคะ ตำไปเรื่อยๆ คลิปนี้ยิ่งยาวหนูยิ่งเหนื่อยอะพี่
ดูดิ นึกว่าเล่นทราย
<laughs> แต่อย่างเงี้ยถูกแล้ว ทำบ่อยพี่จนหนูชินแล้ว
เดี๋ยวเก็บ
อีนะอย่าถือมีดอย่างนั้น
ระวังนะ
เมื่อกี้มันชี้มีดอย่างเงี้ยหนูก็กลัวเลยพี่ เคยประสบการณ์โดนมีดบาดก็กลัว
โอ้ยนั่นนี่หนักกว่าพี่เอิร์ธแม้แต่กำแพงทับยังเคยมี
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หั่นให้มาอันตราย
อ่ะพี่ช่วยหน่อย
ไหนพี่พีคบอกพี่พีคทำอาหารไม่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตำเองเดี๋ยวผมไปตำเอง
นัดไป
สลับคนแล้วตอนนี้
ดูวุ่นวายกันมาก เดี๋ยวพี่ไปดูกล้องให้นะแป๊บนึง
โห
คือวุ่นวายกันมากอะตอนเนี้ย
โอเค
โอเค ตอนนี้ก็
เออให้เห็นหมูด้วย
ได้ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน หลังจากพวกเราตำเสร็จนั้น ถามว่าทำอะไรต่อ หมักสิคะรออะไร อันนี้คือหมูที่แยกออกมาจากน้ำที่ล้างเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตักใส่
แล้วได้เวลาหมักต่อใช่ไหมหมักรับรองมือกู
ยำสิคะรออะไร แต่ว่า
เที่ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนยำอะใส่อะไรให้เรียบร้อยก่อนอันนี้คือหิวมากแล้วนะเนี่ย ตำมาตั้งนาน ไม่เชื่อถามคนหลังตากล้องดู คนตำไม่ใช่เรานะ เปลี่ยนกันเพราะไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้กู
ขุดคุยเอา ขุดคุยเอา
โอ้ยอิ่ม
ได้เวลาเตรียม นี่ ซอสฝาเขียว
โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยใหญ่เยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เยอะ
อ๋ออ๋อ
ดูปริมาณเนื้อหมู
อ๋อเยอะกองเป็นภูเขา
แล้วก็ซอสอันนี้ นิดเดียวพอ
แต่ก็อีกคนฝากจับการด้วยนะครับ
อันเนี้ย ซอสหอยนางรม อันเดียวกับที่ทุกคนใส่ในไข่เจียวแหละ จะตาอะไรก็ได้แล้วแต่คนชอบ แต่ตอนนี้มีอย่างนี้อันเดียว ใช้อันนี้ไปเถอะ
เถอะไม่มีเวลาไปหาซื้อ
น้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวดี อันนี้หรืออันนี้
เอ้ยผิดผิดไม่ได้ถือไว้ด้วย
อันนี้หรืออันนี้
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้โอเค
โอเคจบโว้ย
อันนี้คือความคิดเห็นจากตากล้องล้วนๆนะคะ
เขาทำกับข้าวเองบ่อยเนาะโอ้ยแสบท้องกินเยอะไปหน่อยโคก
เอามาตัดนิดหน่อยพอ โอเค ขอล้างมืออีกรอบเพื่อความสะอาด โอเค ล้างมือเสร็จแล้วนะทุกคน พร้อม ลุยสิรออะไร สำหรับคนที่ไม่ชอบความหยะแยงก็กรุณาข้ามตอนนี้ไปนะคะ กรุณาแบบกดสคิปไปเลย เพราะว่ามันจะมีความดูหยะแยงนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชอบนะ แต่สำหรับเรามันฟินมือมากเลย การนวดอะ สองมือไม่ได้ หนูต้องเอาอันนี้ คุณตากล้องคะ หนูสองมือไม่ได้ค่ะ หนูต้องเอาอันนี้ลงเพิ่มค่ะ เดี๋ยวมันจะเปื้อนขวด
โหดัง
ขอย้ำว่าอันนี้คือมือที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ใครทำอาหารก็ล้างมือให้สะอาดก่อนจะยำ ได้ยินเสียงใช่ไหม เสียงคือแบบเหมือนกำลังเล่นน้ำมันแต่เปล่า
โอ้โหทุกคนบอกเลยว่าเสียงเข้ากล้องเยอะ
ไอ้นั่นทุเรศอ่ะ
เดินเดินกินเยอะไปหน่อย
นี่ต้องมาเยอะไปหน่อยเลยอ่ะ ลืมผงนัวซะงั้นเรา เปิดผงนัวด้วย วิธีการเปิดขนผงนัวแบบใช้ขา
น่าสู้กับพ่อไม่คุกเข้าด้วย
ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อย มือเปื้อนเรียบร้อย
อือหือแล้วเนาะ
นิดเดียวพอมันเค็ม
นิดเดียวพอ โรยเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอเคนั่นนิดเดียวอยู่
มัน มันเค็มตั้งนานแล้วค่ะคุณคะ
โอ้เค็มตั้งแต่พวกคุณทำแบบนั้นกันแล้วแหละ
<laughs> ขอโทษ ไม่เค็มหรอกพอดี พอย่างออกมาเท่านั้นแหละ อร่อยเลย
คนกินนั่นแหละจะมีปัญหา <laughs> พวกเราไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่เอิร์ธ
เราก็กิน
อ้าวเหรอเราไม่กินนะ
เดี๋ยว หอมยังนะ
อืม
หอมแล้วแหละ
ได้แล้วเดี๋ยวหมักไว้
ได้แล้ว
น่ากิน
คนอีกคนอีกสักรอบสองรอบ
นวดต่อไปค่ะ
โอ้คนที่กินไม่ได้ก็คือนัดนี่แหละ
โอเค หมักไว้ทุกคน เดี๋ยวมาเจอกัน ตอนนี้นะทุกคนกำลังทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ นัทช่วยซูมให้เข้าเฟรนช์ฟรายให้ดูหน่อย ว่าตอนนี้เฟรนช์ฟรายเป็นไง
ได้อ่าเนี่ย
วงเล็บด้วยสภาพน้ำมันน้อยและไฟไม่แรงมาก
ใช่ไฟบ้านนี้แรงไปเกินขนาดก็เลยต้องปรับเบาๆ
เบาๆ แล้วก็น้ำมันอะใส่เยอะมันจะฟูมไง พี่เขาเลยบอกว่าให้เราใส่น้อยๆพอแล้วก็ใจเย็นนะ
ใช่
วงเล็บพี่ไม่ใช่คนใจเย็นเลยนะคะ
เออถ้าเป็นนั้นนะคงใส่ท่วมแล้วเนี่ย
ตอนนี้สะเด็ดน้ำมันอยู่ ตอนนี้ได้ประมาณเนี้ย ซึ่งน้ำมันยังไม่สะเด็ดเลยค่ะ ได้ตรงนี้น้ำมันที่ยังไม่สะเด็ดก็ได้ประมาณนี้ ซึ่งน้ำมันก็ยังไม่สะเด็ดนะคะ ก็ยังเอาไปเสิร์ฟไม่ได้ มา เริ่มฆ่าคนนอนดึกด้วยแผนการชั่วร้าย มีหมาอยากกิน คือไม่ได้โกหกนะหมาจริงๆ ไม่ได้แบบไม่ได้ว่าใครว่าหมาแต่มันเป็นหมาจริงๆใช่ไหมจิฮะ
พ่อไม่ต้องตามใจมากหรอกพอแล้วลูก กินอะไรกินหมดเป็นห่อลูกอย่ามาทางนี้
อาจจะมีเสียงรบกวนในบางช่วงขออภัยด้วยค่ะ
อ๋อนี่เผ็ดเหรอเขากินไม่ได้เหรอ
หืมหอมมาก
เสียงคือดีมาก คือกลิ่นพริกไทยตีหน้า
ใช่
พอใส่พริกไทยวงเล็บการกะ คือกะเยอะมากอะ
อุ้ยเราเสียดายไอ้นี่อ่ะเราต้องเอามันมา <laughs> เราเสียดาย
ความเสียดายเป็นเหตุสังเกตได้
<laughs> เราเสียดายซากพริกไทย
คือทุกคนดูกดเสียงนิดเดียวคือเสียงแบบดีมาก อันนี้คือสเต็กหมูเวอร์ชั่นหมูย่าง
คำเตือน
เตาถ่าน
คำเตือนแนะนำให้ลดเสียงก่อนดูนะจ๊ะ
แนะนำนะคะว่าอย่าดูตอนดึก เพราะไม่งั้นคุณจะหิว ซึ่งส่วนใหญ่คนจะดูตอนดึกกัน นั่นแหละเป็นปัญหา สุด คือสุดจัดอะดูดิกล้องโฟกัสหน่อยเร็ว คือสุดจัดอะขอดูเน้นๆอีกรอบค่ะ เอาแบบเน้นๆเลยค่ะ คือสุดมากทุกคนคือสุดแบบฉ่ำวาวอะหอม โอเค ได้เวลาทำแลบหั่น อันนี้ตามคนชอบกินอาหารนะ นี่ เรียบร้อย
เสร็จยังลูก ทำหน้า
นี่ หั่นได้ประมาณจานหนึ่งแล้วฮะ ประมาณนี้
จุมันก็จุเลย
นี่คืออย่างนี้ น่ากินมาก งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็จบสำหรับปาร์ตี้ไปแล้วคืออันเนี้ยเสียงกล้องหน่อยเพราะได้ นะอย่าลกนะ คือมาปิดคลิปในห้องนายนะทุกคนเพราะว่าด้านนอกเสียงดังมากก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะถ้าอยากให้ทำแบบนี้อีกหรือแบบอยากให้ไปที่ไหนก็บอกได้นะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย